โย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 มะมีอะไรมนุษย์ ฮะ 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 ฮะ
<laughs> Nie mogę.
อะไรน่ะ
But my mom was cutting onions and the cat is sitting there like crying.
เนี่ย มีอะไรมนุษย์ตลกหน้ากูทำไมอ่ะ ฮะตลกหน้ากูทำไมอ่ะหน้ากูเปื้อนเหรอ
Oh, you okay, darling?
เดี๋ยวขอไปล้างหน้าก่อนนะ
Okay.
หน้ากูเปื้อนนะ ขอจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บเลยจุ๊บเลยให้อ้า กัดเว้ย ไม่ใส่ดูเลยหล่อไหมล่ะนี่ หล่อไหมหล่อไหมหล่อไหมชอบไหมชอบไหมชอบนะเขาเช้าชอบแน่นอนนะนี่มันเหมือนแมงมุมเลยนี่นะ แต่ว้ายตกบันได เฮ้ยมาหาของเว้ย อะไรเนี่ยมันคงงูเขี้ยว ล้างผนังบ้านดีกว่ายายาอ่ะมีอะไรกับแมวน้อยเว้ยมาหาควงเว้ย แกล้งไว้มนุษย์ ทำอะไรไอ้น่ากลัวเออตกเออเจ็บ ทำอะไรเฮ้ยมันตัวอะไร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  เว้ยมันคือเอเลี่ยน เฮ้ยเฮ้ยเจ้าไข่ดาวทำอะไรน่ะ อ๋อเดี๋ยวกูไปขโมยปลาเองอะ ไปไม่ละไปกินกันไป เอ้ยทำอะไรอะแมวน้อย ไม่มีอะไรแอบกินปลาเฉยมึงต้องกินเลยนะนี่มัน ปลาไข่ปลาบ้านเราด้วยที่แอบกินทำไมนี่ไปละ ขโมยปลาเสร็จละ ก็ไป let's go ขโมยปลาเสร็จไปเร็วๆ กระโดดง่ากระโดดไม่ถึงกระโดดไม่ถึงกระโดดไม่ถึงซ้ำเติมกูจังเลยเนาะ งูเขียว เฮ้ยกูไม่ใช่แมวกูคือสไปเดอร์แมนกระโดดกระโดดขึ้นไปขึ้นขึ้นขึ้นเอ้ยยืบสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน อันนี้ของหนูอันนี้ของหนูอันนี้ของหนู อันนี้ของหนู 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 เป็นอะไรเหรอมนุษย์ อ๋อเจ็บขางั้นเหรอทำตามบ้างสิ กูคือเบเวโอ้เจ็บจังเลยก็ได้ เจอลิงทำอะไรน่ะ ง่วงจังเลยอ่ะเมื่อไหร่เจ้านายจะให้อาหารเนี่ยหิวเหรอ เบมือ ทำตามบ้างดิ นี่ ก๊อปปี้ก๊อปปี้ แปะมือแปะแปะมือเก่งมาก เดี๋ยวหงอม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 แล้วกัดแม่งเลยกัดแม่งเลย หงอมเลียต่อ เลียเลียเลียต่อเลียต่อกัดแม่งกัดมากัดเลย ถูกตีแมว ดูดิ ดูทุกคน แมวไม่ใช่ที่เข้าห้องแมวดูมันเข้าไปเนี่ย ดู ดูดิ ดู โอ้โอ้ แมวอย่างกูไม่ชอบเว้ย ปิดแม่งเลย ปิดแม่ง ปิดไม่ได้ช่วยหน่อย เนี่ยกูเอเลี่ยน เอเลี่ยน เอเลี่ยน หาวแม่งเลย เอเลี่ยน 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 เอเลี่ยนไงเพื่อน เอเลี่ยน เอเลี่ยน เอเลี่ยน